สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ก็หลังจากฝนตกเนาะฝนตกแบบ หนักพอสมควรครับ ต่อไปก็จะเป็นงานรถไถแล้วครับ วันนี้ผมก็จะไปไถนาอยู่ที่หมู่บ้านหนองเสม็ดหรือว่าหมู่บ้านของอาจารย์คิงครับ มีงานไถประมาณสัก 30 ไร่เนี่ยแหละครับ อาจารย์คิงโทรมาให้ไปช่วยไถ เพราะว่าหลังจากฝนตก งานรถไถก็เริ่มมีแล้วครับ ดินมันเริ่มไถได้ง่ายแล้วครับ เพราะว่าชาวบ้านก็จะเริ่มเพาะปลูก โดยเฉพาะปลูกมันสำปะหลังครับ อยู่ที่ทำเลหมู่บ้านหนองเสม็ด โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงหน้างานแล้วครับ อยู่ฝั่งทางนู้นรถไถ3-4 คันครับ รวมทั้งอาจารย์คิงเขาไถอยู่ฝั่งทางนู้นครับ ผมมาไถฝั่งทางนี้ครับ อาจารย์คิง เปิดหน้างานเอาไว้ให้แล้วครับ เดี๋ยวเราทำงานกันเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ทำเลของหมู่บ้านหนองเสม็ดครับ ที่ทำเลหมู่3ก็มาไถร่วมกันกับอาจารย์คิงเนี่ยแหละครับ ทำงานด้วยกันครับ รถอาจารย์คิงก็คันใหญ่ครับ น่าจะเป็น M57 หรือ 56 นี่แหละ ผมก็จำไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็เป็นงานของอาจารย์คิงครับ อาจารย์คิงให้มาช่วยไถ อาจารย์คิงไถไม่ทัน โอเคครับ ผมก็จะไถตามอาจารย์คิงไปเรื่อยๆครับ รถไถผมคันเล็กครับ ไปเราไปทำงานกันต่อครับ ตะวันใกล้ตกดินแล้วครับ มาไถแปลงสุดท้ายของวันนี้ครับ ประมาณ1 ไร่ อาจารย์คิงก็ไถอยู่ ฝั่งนู้นครับ ผมก็มาเก็บงานตรงนี้ เก็บงานตรงนี้เสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยครับ เหลือประมาณสัก2 งานครับจะเสร็จแล้วครับ แต่ตะวัน น่าจะตกดินพอดีเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมทำงานต่อกันครับ เสร็จแล้วครับ ก็มืดค่ำพอดีเลย กลับบ้านแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่บ้านเลยครับ กลับมาถึงบ้านแล้วครับ เอามอเตอร์ไซค์ออกให้ลงหน่อย โอ้โห อยู่วัดก็ยัง มีงานอยู่ครับ งานอยู่ที่วัดยังไม่เสร็จเลย เป็นงานเทศมหาชาติครับ รจนากับเด็กๆก็อยู่ระเบียง เรือนรจนาครับ รถหกล้อน้องเอิร์ธเอาไปวิ่งงานอยู่ที่อำเภอประคำครับ ก็ไปเมื่อเช้านี่เองครับ เดี๋ยวอีกประมาณ 3-4 วันก็กลับมาวิ่งงานอยู่ที่บ้านอีกแล้วครับ เพราะว่างานวิ่งดินอยู่ที่บ้านยังไม่เสร็จเลย เผื่อมี พี่น้อง FC อยากถามเนาะว่าอยู่ที่บ้านผมนี่ เขาไถนากันไร่ละเท่าไหร่ ถ้าอยู่บ้านอาจารย์คิงนี่ ไร่ละ300 บาทครับ แต่อยู่หมู่บ้านผมนี่ ไร่ละ280 บาทครับ ราคาต่างกัน20 บาท เพราะว่าอยู่หมู่บ้านผมนี่รถไถมันเยอะ อีกอย่าง ก็มันมีแต่ ญาติพี่น้องกันครับอยู่ในหมู่บ้านเนาะเขาก็เลยไถถูกกว่าหมู่บ้านของอาจารย์คิง หมู่บ้านของอาจารย์คิงรถไถก็เยอะเหมือนกันครับ แต่ว่า คล้ายๆว่ายังไงดี ก็ คล้ายๆว่า ค่าไถก็แพงกว่าเนาะ <laughs> แต่ละหมู่บ้านราคาไม่เท่ากันครับ ราคาต่างกัน20 บาท 30 บาท วันนี้ผมก็ได้ ไม่แน่ใจว่าได้กี่ไร่เนาะเดี๋ยวรอดูอาจารย์คิงครับ อาจารย์คิงก็จะใช้ เขาใช้อะไรนะใช้ GPS ครับวัดเอา ว่าได้กี่ไร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปปั่นโรตารี่อีกครับ ไปปั่นโรตารี่จุดที่ผมไถนั่นแหละครับ เขาจะหว่านหญ้า ให้วัว เดี๋ยวไปดูรจนากับเด็กๆเขาทำอะไรกัน
แม่เหมียวห้ามโก้ยอังเปาตีมือเหมียวมือเหมียวอ้าวมีคนแอบถ่ายเราด้วย
หมูตุนอันนี้หมูตุนหมูตุนขี้อาย
แม่หมูฝอยไปละไอ้นี่
หมูฝอย หมูฝอยมาละ
มันทำเหมือนไอ้ดื้อเลย
หมาก็เหลืออยู่3ตัวครับลูกหมา
หมูฝอยมาหาแม่มาลูกมา
มีคนเอาไปอุปถัมภ์
หลานไอ้ดื้อเนาะ
มาหาแม่มาหาแม่
ใกล้จะหมดแล้วครับ
จริง
มันน่ารักเหมือนไอ้ดื้อเนาะ
<laughs>
ๆขออุ้มหน่อยค่ะ
หลานไอ้ดื้อ
ก็เป็นเท่าแก่รถแมคโครครับเอาไป2ตัว
นั่งลงดื้อนั่งลงก่อนลูก
แกบอกว่าไม่มีหมาเลี้ยงอยู่ที่บ้านแกก็เลยเอาไปอุปถัมภ์ 2ตัว
ดื้อนั่งลง นั่งลง ขนาดอุ้มอยู่ก็ยังมาหานั่งลง
<laughs> ช่วย รจนา ประหยัดค่า
นั่ง
อาหารหมา
นั่งลง
ค่าข้าว
ดื้อนั่งลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ยหมา
อากาศร้อนนี่พากันมาอยู่ตรงนี้
ใช่เป่าแหละมาก็เลย
ใช่
โอ้ยหมาเยอะแยะเลย
มาตามโอ้ย
มันหอด
<laughs> เหลือทั้งหมดกี่ตัวหมาเหลือทั้งหมด6ตัว
นั่งลง นั่งลง
ใช่2 4 6
นั่ง
เหลือ6 ตัว
นั่งลง นั่งลง นั่งลง่
นี
นั่งลง
อังเปาบอกว่าแม่รักหมามากกว่าหนูอีก
โอ้ย โอ้ยวุ่นวายค่ะ
ผู้รับมรดกตัวจริงผู้รับมรดกตัวจริง
<laughs> ตัวนี้นะ
เขา
ผู้รับมรดกตัวจริงตัวนี้นะ
มันไอ้นายมามันดีใจเด้มันเลนไปเลยเด้มัน
แม่นบอก โอ
มันคือหูว่าเป็นรถไถไอ้นายมาดูอะ
้ดีใจแต่ว่า ดีใจนะ
ดูมันนั่งรออะดูนะ
ดีใจนะ อันนะ
ซีโรราบซีโรราบ
อาจารย์
ประกันกินข้าวยัง
ยัง
เอาวันนี้ได้กินไอ้โรงทานอีหยังเนี่ย
วันนี้เหรอ
มีขนมหวาน
มีขนมหวาน
มาม่าพัด
ยำมาม่า
อ๋อยำมาม่า
แล้วก็
ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้น
ก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าไม่ได้กิน
ก๋วยเตี๋ยวแถวยาวมากสุดลูกหูลูกตา
บ่คนหลายเนาะ
<laughs> ไม่ต่อเลยคนเยอะต่อไม่ไหว
อิ่มข้าวแล้วด้วย
เนี่ย
ยาว
อังเปาไม่ได้ไปกับเขาเนี่ย
ไม่ไปหรอกนอน
เอาแม่ไม่ได้ห่ออะไรมาให้กินใช่ไหม
ยื่น
พอ
ห่อกับข้าว
เนี่ย
เราหน่อยไม่
ยายยอมยายอมห่อให้
โอ้
เป็นอย่าง
ของวัดบ่แม่นของโรงทานดอก
อืม
กับข้าวอะของวัด
กับข้าวของวัด
อ๋อเราหลวงพ่อ
โรงทานมีแค่ ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวยำมาม่าแค่นั้นเอง
ก็รจนาไม่น่าจะได้ทำคลิปไหมได้ทำไหม
ของหวาน ใช่ไม่ได้ทำค่ะ
ก็เพราะว่ามีพี่น้อง FC
ไป ไป ไป
มาช่วย
ไปไป
มืด
บุญพระเวท
มืด
ไปมา
ประมาณ2 คน
โอนเงินมาให้มาช่วย
ใช่ ก็เอาไปถวายพระอาจารย์เลย
งานบุญ เอาไปถวายพระ
แมวมัน
โอนให้เพิ่นเพราะว่าบ่มีเงินสดไปพอดีเพิ่นอยู่ข้างหลังตรงนั้นอยู่แถวอูนั่งกินไอ้
อาจารย์เลย อ๋อ อ๋อ
แนวกับข้าวอยู่เพิ่นนั่งอยู่หันก็เลยเข้าไปแล้วก็ <laughs> เพราะว่าอูมีหมายเลขบัญชีเพิ่นอยู่แล้วสินะอูก็เลยโอนให้แล้วก็ไปบอกเพิ่น ว่าเขา FC ฝากร่วมทำบุญ
ก็ ถึงพระทุกบาททุกสตางค์
<laughs> FC ฝากร่วมทำบุญค่ะอูก็เลยโอนให้เพิ่น
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ดูกันสั้นๆเนาะ ว่าวันนี้ผมมีภารกิจไปไถไร่ไถนาอยู่ที่หมู่บ้านน้องเสม็ดหรือว่าหมู่บ้านของอาจารย์คิงนี่เองครับ <laughs> ส่วนมากก็จะมีแต่เพลงไม่ค่อยได้พูดอะไร <laughs> เพราะว่าทำงาน ไม่มีใครถ่ายให้ครับเนาะก็เลยตั้งกล้องเอาไว้ตามเอาไปหนีบไว้กับต้นมันสำปะหลัง <laughs> แล้วก็ให้มันสำปะหลังถ่ายให้ <laughs> ก็ทำงานด้วยกันกับอาจารย์คิงครับอาจารย์คิงมีงานก็โทรเรียกให้ไปช่วยทำงาน เจ้าดี โอเคครับ สำหรับท้ายนี้ผมรจนาแล้วก็เด็กๆ ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ผมก็ขออวยพรให้ทุกๆ ท่านจงมีแต่ความสุข คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมั่นปรารถนา เฮงๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจน เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมกับรจนาแล้วก็เด็กๆ ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นู่นสวัสดีทางนู่น
อ่ะ สวัสดีค่ะ ฮักอยู่ตัวเดียวแหละเบิดบ้านนะ
บ่
น้องหลาเพิ่น